ตอนนี้มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสกิลที่ เอ โอ อี กว้างมาก damage ก็แรงขึ้นแล้วก็ใช้ไม่ได้นะ ถ้าติด cooldown อยู่ ถ้าคุณเป็นคนที่สนใจในไกด์ของเกม MMO และเนื้อเรื่องของเกมต่างๆ ติดตามผมไว้ได้นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง หรือจะกดเข้าร่วมเป็น Membership เพื่อสนับสนุนช่องก็ได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำเป็นคลิปสรุป Rework Dark Knight นะครับในวันที่ สิบห้า ตุลาที่ผ่านมา เดี๋ยวก็จะมีคลิป Valkyrie แล้วก็มีคลิปน้องชายตามมาทีหลังนะครับ อันนี้ผมทำแยกออกมาเพราะว่าพอดีว่าไม่ได้มา Live นะครับ ก็เลยเออทำเป็นคลิปมาเลยดีกว่า ผมมีอ้างอิงมาจากคลิปของคุณ Anders นะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว ก็บางอย่างอาจจะมีผิดพลาดแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมว่าไม่ควร overreact นะครับ เพราะว่ามันยังเป็นแค่ week แรกของการปรับตัวพวกนี้อยู่ ยังมีเหลือช่วงหลังจากตุลาไปอีกนะครับ ยังมีช่วงเดือนพฤศจิกา มีช่วงเดือนธันวาที่เขาอาจจะปรับอะไรเพิ่มเติมอันนี้ก็ต้อง feedback ไปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันจาก Pre-Awake แล้วก็สืบทอดก่อนเนาะ อย่างแรกคือสกิล Chain Dust นะครับ อันนี้คือสกิล Blink นั่นเอง มันจะแยกตัว cooldown จากสกิล Dust ปกติ ทำให้สามารถใช้ Blink สองอันเนี่ยแยกกันเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ Dust ก่อนก็ได้ สกิลต่อมาก็คือ Luscious Snare นะครับ สกิลวางกุหลาบเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น Illusion Gap ซึ่งวิธีการใช้มันก็คือกดปุ่มทิศทางกับ F พร้อมกัน มันจะวางกับดักในจุดตรงข้ามกับที่เราไปนะครับ สมมติเราไปทางซ้ายมันจะวางกับดักทางขวาเนาะ แล้วก็ถ้ากดจากใน Quick Slot เนี่ยมันจะวางกุหลาบตรงตัวเราเลย สกิลต่อมาคือ Obsidian Ashes นะครับ Animation สกิลจะเร็วขึ้น แล้วก็ใช้ต่อเนื่องจาก Smoky Haze เร็วขึ้นเช่นกัน ทั้งเวอร์ชันจินแล้วก็ทั้งเวอร์ชันแข็งแกร่งเลยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้สกิลอื่นหลังจาก Obsidian Ash ได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะ สกิลต่อมาคือ Air Strike นะครับ มี Flow เพิ่มเข้ามา damage เท่ากับสกิลแม่ของมันเลยนะ แต่ว่ามี debuff ด้วยคือ ดี พี ลบยี่สิบ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ถ้ากดคลิกขวาเนี่ยหลังใช้ Flow มันจะใช้สกิล Nocturne ต่อเลย สกิลต่อมาคือตัว Q Block นะครับ อันนี้ปรับให้ buff ดี พี เนี่ยได้เฉพาะตอนกดสกิลเท่านั้น Awake เนี่ยเป็นแบบที่เขาพูดนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้ในเซิร์ฟ Global Lab ถ้าเป็นสืบทอดมันจะ rebuff ใหม่ให้เรื่อยๆ ต่อให้ไม่กด Q ใหม่อีกรอบ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาตั้งใจจะปรับแต่ว่าแค่ยังไม่ได้เอาลงหรือเปล่า สกิลต่อมาคือ Repeated Annihilation นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะถูกเอาออกไปแล้ว <laughs> กลายเป็น Flow ของ Nocturne แทน คือมันสามารถกด Nocturne ปุ๊บ แล้วกด A หรือว่ากด D อะ damage มันจะไม่เท่ากันนะครับ ท่าก็จะออกมาไม่เหมือนกันด้วย cooldown มันก็จะถือว่าเป็นอันเดียวกับ Nocturne ไปเลย สกิลต่อมาก็คือ Corrupt Ground นะครับ อันนี้ก็มี Animation แล้วก็ เอ โอ อี เพิ่มตามคำอธิบายสกิล อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหนหรือเปล่า สกิลต่อมา Shadow Strike ที่เป็นสกิลราบัมนะครับ มันจะไม่สามารถ cancel ได้แล้วระหว่างที่ใช้อยู่ ต้องรอจนใช้แอนิเมชันจบถึงจะใช้สกิลอื่นต่อได้ สกิลต่อมาคือ Wheel of Fortune นะครับ อันนี้โอ้โหชัดเจนมากคือเพิ่ม เอ โอ อี สำหรับสกิลสืบทอดนะครับ กว้างขึ้นค่อนข้างชัดเจน สกิลต่อมา Lunacy of Vedia นะครับ เพิ่ม เอ โอ อี ในสืบทอดเช่นกันนะครับ แล้วก็ใช้สกิลอื่นต่อเนื่องได้ไวขึ้น ตัวมันเองก็ใช้ต่อจากบางสกิลได้ไวขึ้นเช่นกัน ตอนนี้เนี่ยมันจะผูกกับปุ่ม shift คลิกขวาเรียบร้อยนะครับสำหรับแข็งแกร่งเนาะ สกิลต่อมา Ravage Rake นะครับ เพิ่มระยะสกิลในสืบทอด แล้วก็มีแอนิเมชันของการโจมตีครั้งที่ สอง กับ สาม เนี่ยจะเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สกิลต่อมาคือ Nocturne นะครับ อันนี้ระยะสกิลในแข็งแกร่งเนี่ยมันจะไกลขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าเอาจริงๆคือมันวัดค่อนข้างยาก ผมทำให้ดูเนี่ยมันจะยึกยึกยักยักพอสมควรนะครับ แต่ก็สรุปได้ว่าเออมันไกลขึ้นจริงๆ ถ้าเทียบกับการอัพจินนะ สกิลต่อมาคือ Kamasylvian Slash นะครับ ชาร์จอยู่เนี่ยสามารถ blink ได้นะครับ แล้วก็พอออกจาก blink มาเนี่ยเขาปรับให้แอนิเมชันการใช้สกิลเร็วขึ้นด้วยจากเดิมเนาะ จบกันไปแล้วกับ Pre Awake และสืบทอดนะครับ ต่อมาก็คือ Awake เนาะ สกิลแรกคือ Touch of Exploitation นะครับ อันนี้สามารถใช้สกิลอื่นต่อได้เร็วขึ้น แอนิเมชันก็เร็วขึ้นชัดเจนนะครับ เอ โอ อี ก็กว้างขึ้นด้วย อีกอย่างคือไม่มี ซี ซี Bound แล้วนะครับ แต่ว่ามี Front Guard เข้ามาแทน damage ก็จะมีเพิ่มนิดหน่อย ส่วน ไอ ซี ซี Bound ที่หายไปเนี่ยเอาไปลงในสกิล Bane แทน คือต้องไปอัพ Bane นะครับ สกิลต่อมา Root of Catastrophe นะครับ อันนี้จะมี Super Armor เพิ่มเข้ามาให้แล้ว cooldown ก็จะลดเหลือ แปดจุดห้า วินะครับ จากเดิมเนี่ย สิบเอ็ด วิ แล้วก็สกิลตัวแม่ของมันก็คือ Seed of Catastrophe นะครับ ก็มีการลด cooldown เช่นกัน จาก เก้า วิเนี่ยลดเหลือ แปด วินะครับ สกิลต่อมาคือ Grip of Grudge นะครับ ระยะสกิลไกลขึ้น ทำ damage มากขึ้น Cluster of Despair นะครับ ลิงก์จากสกิลอื่นได้เลย กดคลิกขวาแค่นั้นเลยนะครับ ตอนนี้มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสกิลที่ เอ โอ อี กว้างมาก damage ก็แรงขึ้น แล้วก็ใช้ไม่ได้นะ ถ้าติด cooldown อยู่ ใช้ Blink Cancel ได้นะครับ ระหว่างที่แอนิเมชันใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าปรับมาก็ถือว่าเท่มากๆนะครับสกิลนี้ แต่ว่าผมแอบรู้สึกว่าแอนิเมชันมันค่อนข้างช้าไปหน่อยหรือเปล่า ถึงมันจะ cancel ได้ก็เถอะ สกิลต่อมาก็คือ Spirit Legacy นะครับ อันนี้ปรับให้ใช้สกิลอื่นได้ต่อเนื่องขึ้นเฉยๆ แล้วก็มี Shadow Bullet สกิลสุดท้ายแล้วคือใช้ได้นะครับ แม้ว่าจะอยู่ในสถานะ Awake ก็ตาม มันเป็นสกิลของ Pre Awake เนาะ โอเค จบกันไปแล้วนะครับ ภาพรวม Awake เนี่ยดูจะปรับน้อยกว่าสืบทอดเห็นได้ชัดเลยนะครับ ที่ปรับแล้วเห็นว่าแตกต่างไปจริงๆของ Awake รู้สึกจะมีแค่สกิลเดียวก็คือไอตัว Cluster of Despair นั่นแหละสำหรับ ดี เค เพิ่มเติมก็คือมีโน้ตจาก จี เอ็ม ด้วยนะครับ บอกว่าอาจจะมีการปรับสมดุล พี วี พี สำหรับ ดี เค เพิ่มภายหลังอีกที อาจจะแบบพวก Class Modifier หรือว่าปรับ Damage Skill ใน พี วี พี อะไรแบบนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไป แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะใส่ teaser ของ Official ไว้เผื่อใครอยากดูนะครับ คิดเห็นยังไงกับการเปลี่ยนแปลงลองคอมเมนต์กันไว้ได้ครับ จะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแชทมาหาผมทาง Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันนะ Personate เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยนะครับ ก่อนจะจบหากอยากสนับสนุนให้ผมมีกำลังทำช่องต่อไปได้นานๆ สมัคร Member เข้ามาได้นะครับ หรือจะ donate ผ่านทาง TipMe ก็ได้เช่นกัน ขอบคุณเรนเจอร์ระดับอาวุโส สอง ท่านด้วยนะครับ คุณ Aluciz และคุณศุภพรพงศ์ พรพงศ์สุวรรณ ขอบคุณเหล่า Member ทั้งหลายแล้วก็ทุกท่านที่ donate เข้ามาด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกัน